ครับตอนนี้ก็มาไล่จัดสายไฟให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเอามอเตอร์ขึ้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอามอเตอร์มาใส่กันฮะ โอเคครับตอนนี้ก็เอามอเตอร์ลงมาเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็มาไล่ยึดจุดแท่นเครื่องไม่ใช่สิต้องเป็นแท่นมอเตอร์ฮะ ยึดจุดแท่นมอเตอร์3จุดแล้วเดี๋ยวเรามาค้ำด้านล่างอีกทีนะเพื่อใส่หูตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้ใส่ยังไม่ได้มันติดสายพานตัวหิ้วอยู่ฮะเดี๋ยวเราถอดตัวหิ้วออกมาก่อนถึงจะใส่ต่อได้ครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับโอเคครับตอนนี้ก็เอาเคนออกไปแล้วเพราะว่าเราได้ยึดแท่นทุกตัวหมดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาไล่ชุดสายไฟแล้วก็ชุดท่อน้ำกันอีกทีครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไล่ชุดสายไฟเดี๋ยวเราเอาหม้อน้ำกับพัดลมมาใส่ก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ครับชิ้นนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำฮะเราก็เคลียร์ทางให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาหม้อน้ำลงมาฮะ โอเคครับเดี๋ยวใส่หม้อน้ำกันก่อนครับ